วันนี้พี่ปูจะพามาทำเค้กเงินแสนกันค่ะ เค้กก้อนนี้นะคะซ่อนเงินถึง สองแสน บาท โจทย์เค้กก้อนนี้แปลกมาก คือลูกค้าอยากซ่อนเงิน สองแสน ใช่ไหมพี่ปูก็ไปหาตามแลกเงินมานะคะ ให้มันแบบว่าให้ได้แบงค์ใหม่ที่สุดนะ แต่ลูกค้านะคะไม่ได้อยากให้แบบเป็นเค้กดึงเงินเนาะ ปกติเราจะเห็นเป็นเค้กดึงเงินเนาะทั้ง สองแสนนะทุกคน ลูกค้าอยากให้มันเป็นก้อน ก็คือเหมือนแบบมีเซอร์ไพรส์สอง step อะไรแบบนี้ เป็นแบบก้อนเงินก้อนหนึ่งนะอยู่ในนั้น แล้วก็เป็นแบบดึงเงินขึ้นมาแบบนี้นะคะ อีกก้อนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ปูก็เลยเตรียมเงินทั้งสองแบบไว้แบบนี้ แล้วพี่ปูจะทำยังไงล่ะ ที่จะแบบว่าจะให้เอาเงินทั้งหมดเนี้ยไปอยู่ในเค้ก ซึ่งตอนแรกอ่ะก็เข้าใจว่าลูกค้าจะเอาทั้งสองแสนไว้อยู่ในกล่องดึงเงินถูกไหม แต่พอมาเป็นที่แบบจะต้องใส่ปึกแบบเนี้ย ความง่ายมันก็คือมันแบน มันไม่สูงมาก ปกติเนี่ยกล่องดึงเงินมันจะแบบพี่ปูจะทำสูงประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะเอาเงินทั้งแบบเป็นแสนๆแบบนี้นะ เข้าไปอยู่ในกล่อง คราวนี้อีกแสนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่ปูจะต้องทำยังไงนะคะ ปกตินะคะ ถ้าเป็นเค้กดึงเงินค่ะ พี่ปูก็จะเรียงเงินไว้แบบนี้นะ เพื่อจะอัดคลิปนะคะ เวลาที่แบบเราเตรียมเงินใส่เข้าไปในเค้กนะคะ ลูกค้าก็จะได้มั่นใจเนาะว่าเงินของเขานะอยู่ในเค้กครบนะคะ พี่ปูจะเรียงไว้ง่ายๆให้แบบเออเราจะได้นับง่ายๆเนาะ อันนี้ก็จะมีสิบใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็จะมีสิบแถวด้วยกันเนาะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ทั้งหมดในนี้นะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะ หนึ่งแสน บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาม้วนลงกล่องนะคะ พี่ปูก็ได้เงินออกมาแล้วนะคะ ปึกหนึ่งค่ะ อันนี้ หนึ่งแสน บาทเนาะ ตัว หนึ่งแสน บาทเนี่ยพี่ปูจะเอาเข้าไปไว้ในกล่อง คือตัวนี้เนาะมันมีมันมีพลาสติกห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ดึงออกมามันก็จะไม่เปื้อนนะคะ กล่องกับตัวเงินพี่ปูให้มันมีระยะห่างกันนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเงินมันจะได้คลายออกนะ เวลาที่ดึงออกมาเนี่ยมันจะได้แบบว่า smooth smooth นิดนึง เดี๋ยวลองดึงให้ดู มันก็จะแบบดึงแบบแล้วมัน smooth เนาะ อย่างนี้ค่ะ นะ รับรองไม่ติดไม่ขาดแน่นอน ทุกครั้งที่เราทำก็จะต้อง test กับเงินเนี่ยมันดึงออกไหมเนาะในระยะที่แบบเราม้วนแบบนี้ในกล่องที่เราใส่แบบนี้แล้วเราค่อยมาม้วนกลับค่ะ เสียเวลาหน่อยแต่เพื่อความชัวร์เนาะเวลาที่ลูกค้าเอาไปก็จะได้ไม่มีติดขัดนะคะ แล้วพี่ปุ๊กก็จะเอาไปแลกเนาะอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่ว่าตัวกล่องนี้นะคะ จะได้ไม่เปื้อนครีมเวลาที่เราไปใส่ในเค้กนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเงินอีกก้อนหนึ่งค่ะพี่ปูจะจัดการยังไงค่ะสำหรับเงินปึกนี้นะคะพี่ปูมองว่า มันไม่ควรแบบแกะออกจากปึกเลยอะแลกมาธนาคารแบบไหนสดสดใหม่ๆแบบไหนนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนั้นเลย ตอนแรกว่าจะเอาใส่กล่องแบบนี้ มันจะได้แบบเวลาตัดเค้กเข้าไปเนาะ ไปเจอกล่องอีกอันนึงก็จะเซอร์ไพรส์นะ แต่พอคิดไปคิดมา เฮ้ยกล่องมันทึบอะกล่องมันทึบเกินไปพี่ปูว่าถ้าจะให้เซอร์ไพรส์เนี่ย มันจะต้องแบบมองเห็น มันซ่อนอยู่ในเค้กแล้วใช่ไหม มันมองไม่เห็นแล้วใช่ไหม พอตัดลงไป เฮ้ย เจอกล่องดึงเงินไปแล้วหนึ่งแสนบาท นึกว่าจะหมด ไม่ใช่ พอตัดลงไปอีก เอ้า เจออีกปึกนึงที่แบบ เดี๋ยวพี่ปูว่าจะใส่ถุงแก้วนี่แหละ เพื่อไม่ให้มันโดนครีมเนาะ แล้วก็เวลาที่ตัดเข้ามาเนี่ยถุงแก้วมันยังมีความหนามากพอที่แบบมีดมันจะไม่เข้าแล้วมันจะไม่โดนเงินนะคะ เนาะ ก็เดี๋ยวเราใส่เงินไว้ในถุงแก้ว แล้วเดี๋ยวเราเอาไปซ่อนในเค้กค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ปูห่อไว้แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ในเค้กกัน
มาถึงขั้นตอนการเตรียมเนื้อเค้กกันบ้างค่ะ บอกได้เลยว่าต้องวัดไซส์ให้มันแบบเป๊ะมากๆนะคะ อย่างก้อนเนี้ยพี่ปูอบเกินมาด้วยแหละ อบมาสามก้อนเลยนะคะ เพราะว่าตัวกล่องดึงเงินอ่ะมันค่อนข้างสูง พี่ปูให้เค้กมันสูงแบบเจ็ดนิ้วไปเลยแบบนี้ พี่ปูเคยทำแล้วนะ อบเค้กมาไซส์พอดีกับที่ลูกค้าสั่งอ่ะ แต่พอที่เราจะมาทำกล่องดึงเงินใส่เข้าไปข้างในอะค่ะ กล่องดึงเงินมันดันสูงกว่าเค้ก เราก็ต้องไปอบเค้กใหม่แล้วก็มาทำต่อแบบนี้ ครั้งนี้พี่ปูเลยเรียนรู้แล้ว พี่ปูก็เลยอบเค้กแบบว่า เพิ่มมาเลยโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เค้กที่เห็นว่าเขาเซ็ตตัวแล้วพี่ปูสามารถตัดได้เรียบขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเค้กที่พี่ปูอบแล้วเอาเข้าตู้เย็นค้างไว้แล้วนะคะเนาะแล้วค่อยเอาออกมาทำ เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะตัดไม่ได้เพราะเค้กมันนุ่มมาก คือเค้กเนยเนี่ยคุณสมบัติเขาก็คือเขาจะแน่นและนุ่มด้วยความเนยของเขา เนยอ่ะเวลาที่เขาอยู่ในที่เย็นนะคะ เขาจะเซ็ตตัวนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาออกมาจากตู้เย็นตั้งทิ้งเอาไว้อะเขาจะคลายตัวแล้วก็จะซอฟต์ลง แล้วเขาก็จะนุ่ม เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครทานเค้กเนยแล้วอยากให้มันนุ่มเนี่ย ทิ้งเขาไว้สักแป๊บหนึ่ง หรือถ้าใครรีบนะ เอาเข้าไมโครเวฟนะทุกคน สักแบบประมาณแบบนับหนึ่งถึงห้าวิอะ ไฟปานกลางนะ ไม่ต้องไฟแรง เค้กมันจะแบบนุ่มมากนะ นุ่มอย่างบอกไม่ถูก แต่ถ้าเกิดเป็นรสช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ ตัวกานาชของพี่ปูเนี่ยที่ทำเนี่ย พี่ปูทำจากแบบช็อกโกแลตที่แบบค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะ ถ้าจะเอาเข้าไมโครเวฟนะ แนะนำแป๊บเดียวก็พอไม่งั้นเขาจะละลายนะคะ พอพี่ปูทำกล่องได้ ทำช่องที่จะใส่กล่องได้ พี่ปูก็เอากล่องวางไปนะ เห็นไหมขนาดทำสูงแล้วนะ ยังไม่พออ่ะ ยังต้องทำเค้กอีกชั้นหนึ่งอ่ะมาเติม เพราะว่าอย่างที่เห็นเนาะ ถ้าเราม้วนเงินเนี่ย ม้วนเงินมันสูงมากอะนะ พอตัวเค้กเนาะก็ต้องสูงตามกล่องไปด้วย เพราะเราไม่สามารถทำเงินเป็นแบบทรงนอนได้ หรือทำได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าบอกว่าฉันดึงเงินจากข้างๆเค้กได้อะไรแบบเนี้ย เออ จะทำเค้กแบบแบนๆได้นะ เสร็จปุ๊บอ่ะ พี่ปุ๊กเอากานาดนี่แหละ เคลือบทั้งหมดเลย ตัวแต่งของเค้กก้อนเนี้ยคือจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่มีความหมายมากเลยนะ ตอนแรกพี่ปูเห็นพี่ปูก็เอ๊ะโอเคเป็นแบบเค้กของช่างทำผมธรรมดาเนาะแบบมีก็จะมีอุปกรณ์ทำผมต่างๆเนาะเป็นแบบว่ากรรไกรเอยเอ่อสเปรย์ฉีดผมเอยมีดโกนหนวดเอยหรือว่าจะเป็นแบบหวีเอยต่างๆนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์ของช่างทำผมนะแต่พอมาเห็นแบบข้อความเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันนะว่าข้อความมันคืออะไรอะ่ะพี่ปูแบบเออมันคือแบบเป็นความหมายที่ดีมากเลยอะ่ะเค้กก้อนเนี้ยคอนเซปต์เขาคือเป็นโทนสีดำลูกค้า brief มาว่าแบบอยากได้เป็นโทนสีดำไม่ได้ซีเรียสว่าเอ้ยเป็นเค้กวันเกิดแล้วจะสีดำใดๆก็ตามไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นคืออยากให้ออกมาแบบเท่ๆพี่ปูก็เลยแทรกสีเทาเข้าไปนิดนึงนะให้มันดูแบบว่าไม่มืดไม่ดำจนเกินไปเพราะว่าตัวแต่งอย่างที่เห็นเนาะก็เป็นแบบโทนขาวดำอยู่แล้วอย่างตัวครีมตรงเนี้ยพี่ปูแบบไม่ไม่เล่นแบบสีปาดทั้งหมดแต่พี่ปูเล่นให้มันเป็นแบบไล่สีเข้มกับสีดำอ่อนเห็นไหมเป็นเทาเข้มเทาอ่อนสลับกันแม้แต่ตรงชั้นระบายพี่ปูก็ทำตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนั้นนะคะเนาะอันนี้คือการ์ดทุกคนการ์ดที่แบบพี่ปูทำมาจากแผ่นเวเฟอร์นะคือจริงๆทานได้นะตัวนี้ทานได้เหมือนกันและด้วยความที่แบบไม่อยากให้มันดำมืดจนเกินไปอ่ะพี่ปูก็เอา glitter ตัวนี้ค่ะมันจะวิงวับวิงวับอ่ะก็ลองดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมันก็แบบวิบวิบวับวับมันน่ารักดีอ่ะถึงถึงแม้แบบในกล้องเนี่ยบางทีมันจะไม่เห็นอ่ะแต่เวลาลูกค้ารับไปอ่ะแล้วแบบ ไปเป่าวันเกิดไฟส่องเนี่ยพี่ปูว่ามันเห็นวิบวับวิบวับแล้วถ่ายรูปออกมาก็ต้องสวยแน่ๆนะคะเนาะเสื้อชุดต่างๆทรงผมต่างๆพี่ปูทำตามแบบของลูกค้าที่ส่งมาเลยนะแล้วก็ ด้านบนพี่ปูก็วางตัวอุปกรณ์ต่างๆสังเกตว่าตำแหน่งที่วางอ่ะมันจะไม่ทับกล่องเงินเลยนะเห็นไหมอ่ะอันนี้เป็นแบบว่าการ์ดที่เขาอยากจะแบบว่าอยากจะเขียนข้อความเนาะยาวๆนะพี่ปูก็จะทำการ์ดแบบนี้แปะไว้ข้างๆให้นะคะนะซึ่งเป็นแบบของทานได้นะทุกคนเป็นแผ่นเวเฟอร์เนาะอย่างที่บอกนะคะตัวนี้ค่ะ หลายคนอาจจะมองว่าแค่เป็นเม็ดมุกธรรมดาถูกไหมแล้วมันเกี่ยวอะไรพี่ปูแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแบบช่างทำผมอะไรอย่างเงี้ยเป็นการตกแต่งเหรอมันก็ดูแลจะไม่ค่อยเข้าถูกไหมแต่โจทย์ก็คือว่า ลูกค้าอยากให้มีไข่มุกอยู่บนเค้กเพราะว่าชื่อคนสั่งเนาะชื่อไข่มุกนะคะเขาก็อยากให้มีไข่มุกอยู่บนเค้กพี่ปูก็เลยเลือกที่จะทำเป็นเม็ดมุกค่ะเอามาแต่งรอบเค้กนะคะข้อความเนี่ยขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดและได้แบบสิ่งที่ต้องการนะทุกคนคือเป็นแบบเป็นความรักที่พี่ปูมองว่าเฮ้ยมันสามารถเอาไปต่อยอดเอาไปเติมเต็มเอาไปเติบโตได้นะคะสุดท้ายเค้กสวยๆพี่ปูเอาลงกล่องใสค่ะเพื่อที่จะได้มองเห็นเค้กทั้งหมดด้านในผูกโบสีครีมให้ตัดกับตัวเค้กค่ะ
พี่ปูต้องขอขอบคุณออเดอร์เค้กก้อนนี้นะคะ ที่ให้เค้กชูการีได้เป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญ